คราวนี้มันก็จะมาดูอีกอันนึงดูตัวเลขคาดการณ์ล่าสุดที่เป็นของทางทางทางสภาพัฒน์เขา
ค่ะ
เอ่อในแง่การส่งออก นะในแง่การส่งออก
ไม่เห็นเหมือนว่าชะลอตัวลงนะคะอาจารย์
ของปีนี้เนี่ย นะ ส่งออกเนี่ยน่าจะ เป็นตัวเลข ติดลบ ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะในเชิงมูลค่า แต่ปีหน้าอาจจะขยายตัวได้ร้อยละ สามจุดแปด
อืม
ส่วนการนำเข้าก็ติดลบด้วยเช่นกัน
ค่ะ
นะประมาณร้อยละ สองจุดสอง ปีหน้าจะขยายตัว ปัญหาก็คือตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาประเด็นก็คือว่าในแง่ดุลการค้ายังเกินดุล ดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยต้องบอกว่า ปีนี้ฐานะดุลบัญชีเดินสะพัดดีกว่าสองปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย เราขาดดุลบัญชีเดินสะพัดประมาณหมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราขาดดุลบัญชีเดินสะพัดประมาณ หมื่นหกพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ก็คือประมาณร้อยละสองหรือร้อยละ สามจุดสอง เมื่อเทียบกับ จี ดี พี
ค่ะ
อันนั้นอธิบายได้ง่าย ถึงแม้ว่าการส่งออกอาจจะไม่มีปัญหามาก แต่ดุลบริการติดลบเยอะเพราะว่ารายได้จากนักท่องเที่ยวในปี
อืม
หกสี่ แล้วก็ตลอดปี หกห้า มันยังไม่ฟื้น อย่างนักท่องเที่ยวยังไม่กลับมาเพราะฉะนั้นดุลบริการมันติดลบ
อืม
มันก็ทำให้ดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยที่การส่งออกมันก็ไม่ค่อยดีด้วยเนี่ยเป็นดุลบัญชีเดินสะพัดติดลบซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยบอกว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ผมเป็นห่วง
ค่ะ
นะเพราะว่าการขาดดุลบัญชีเดินสะพัด ถ้าไม่มีการ นำเงินเข้ามาให้ดุลเงินทุนเป็นบวกเนี่ยมันจะไปกระทบกับดุลชำระดุลการชำระเงิน Balance of Payment บี พี แล้วนั่นก็จะไปถึงตัวไส้ใน ก็คือ ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศเนี่ยมันจะลดลงนะเพราะฉะนั้นขณะนี้ถ้าเราดูตัวเลข ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุด เราก็คาดว่าปีนี้ดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยน่าจะเกินดุลประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
ตามการดีขึ้นของ เอ่อทางด้านดุลบริการ แม้ว่านักท่องเที่ยวจะมาไม่เต็มที่ แต่ว่าก็มีเงินไหลเข้ามา
มันก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่
ซึ่งหักลบกบกันนะเราก็มีไปเที่ยวต่างประเทศก่อนใช้จ่ายเงินกันพอสมควรล่ะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็มีเข้ามาแล้วก็มีออกไปสุทธิแล้วเนี่ย แม้ว่าดุลการค้าจะติดลบแต่ว่าดุลบริการมันเพิ่มขึ้นน่าจะเหลือประมาณสัก
อืม
ห้าพันสี่ร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนสถานะจากการขาดดุลบัญชีเดินสะพัด current account มาเป็น เอ่อเกินดุล บัญชีเดินสะพัด ซึ่งอันเนี้ย เป็นจุดที่ผมต้องบอกว่า บนความไม่เรียบร้อยหลายๆอย่างที่เรียกว่าไม่ค่อยดีถ้าเราดูเป็นภาพรวมเศรษฐกิจขยายตัวในอัตราค่อนข้างต่ำแต่ว่าในไส้ในบางตัวเนี่ยเราคิดว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอสมควรดีพอสมควรเช่นภาคบริการธุรกิจโรงแรมอะไรพวกนี้ขยายตัว
ค่ะ ค่ะ
นะในแง่ของเอ่อการส่งออกอาจจะไม่ค่อยดีนะติดลบก็จริงอะแต่ว่าการขาดดุลการค้าการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยมันเปลี่ยน
ค่ะ
ดุลการค้าอาจจะขาดดุล แต่ว่าดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยเกินดุลทำให้ฐานะทางด้านต่างประเทศที่เป็นดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยเป็นบวก
อืม
ความไม่สมดุลตรงนี้มันยังมีไม่โทษความเป็นไปอีกอันหนึ่งก็คือว่า ในช่วงที่ผ่านมา อัตราเงินเฟ้อของเราค่อยๆชะลอตัวลงมาแต่อันนี้ก็น่ากลัวว่าถ้ามันชะลอตัวเยอะๆเนี่ย ถ้ามันสะท้อนภาวะความเป็นไปในลักษณะที่เป็นภาวะเงินฝืดอันนี้มันก็ไม่ค่อยดีแต่เราคิดว่าคงไม่ใช่
ค่ะ
นะเพราะว่าการลดลงเนี่ยเรารู้ว่ามันลดลงมาจากส่วนไหน
ค่ะ
แต่สิ่งที่แบงก์ชาติทำก็อาจจะทำให้ต้นทุนของภาวะของต้นทุนทางการเงินของทั้งระบบเพิ่มขึ้นแต่ก็เพื่อ safe zone ก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็ส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้อะไรต่ออะไรเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นก็เป็นต้นทุน
อืม
อาจจะทำความยากลำบากให้กับบางธุรกิจในการจะมาขอกู้เงินจากประชาชนในรูปหุ้นกู้หรือแม้จะกู้เงินจากสถาบันการเงินในแง่ของสินเชื่อก็อาจจะติดขัดแล้วก็อาจจะมีผลทำให้การปล่อยสินเชื่อในบาง sector ยาก
ค่ะ
ด้วยคุณสมบัติของผู้กู้ส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งคือต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เราสรุป เป็นบรรทัดสุดท้ายด้วยตัวเลขต่างๆที่คุยมาพอสังเขปเนี่ย ว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าในสายตาผมดูจากตัวเลขพวกนี้ผมก็ต้องบอกว่าไม่ดี
ค่ะ